ยายนี่เฮ็ดหยังเนาะ หาเห็ดบ่
หาเห็ด ลกหญ้าจ้า ลกหญ้าจ้า หญ้ามันรกนะคะ
ไม่ได้หาเห็ดหรอก
ไม่ได้หาเห็ดค่ะ ลกหญ้าค่ะ นี่นะคะ หญ้ามันรกนะคะ
ถอนได้อยู่บ่
ถอนได้ค่ะ มันอยู่ห่างจากทรงพุ่มไกลอยู่นะคะ นี่ มันอยู่ไกลค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ถอนได้ มันถอนได้ขึ้น <laughs> นี่ค่ะ ไม่ได้เอามีดมานะคะ ก็เลยได้หลกเอานะคะ เดินมาดูแล้วมันรกก็เลย
ถอน ถอน
ถอนออก ถอน ลกเอาไป <laughs> ลกเอา ถอนค่ะ ถอนหญ้านะคะทุกคน ตัวไหนพอถอนได้เราก็ถอนนะคะ อยู่ในทรงพุ่มมันไม่มีหญ้าอยู่แล้ว มันก็มีแต่ข้างๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในทรงพุ่มเราปกคลุมได้ดีนะคะ
ถอนขึ้นตรงไหน
นี่ถอนขึ้นอยู่เนี่ย
ลองถอนลงว่าก่อยไงนะ
ไอ้เนี่ย
เออ ถอนยากยังนี่
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ ดู อึ๊บ นี่ไง อึ๊บ อึ๊บ มา ตัวนี้น่ะ นี่เห็นไหม เราก็เอาไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนนะคะ จะได้เป็นปุ๋ย เนี่ยเห็นไหม เป็นปุ๋ยเชื้อสดนะคะ อย่างดีเลย เอ๊ะ ดินเรารู้สึกแห้งนะคะ นิดนึง
จะเปิดน้ำวันนี้แหละ
ใช่ไหม
เอาตรงนี้เลย เอาหลบตรงนี้
เออ โอ้ อันนี้หญ้าปากเป็ดนะคะเพื่อน ถอนก่อน ถอนก่อน มีผักหม ผักหม ถอนออกจากบริเวณนิดนึง เออ อึบ อึบ เอ้ย นี่ ใช้แรงนิดนึงเด้อ บ่ได้เอามีดมาค่ะทุกคนค่ะ เออ เออ แต่เราถอนอยู่นอกๆ ทรงพุ่มก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ โอเค
เดี๋ยวคนอื่นจะไปถอนตาม
นะคะ เออ ก็ข้างๆนี้เราก็สามารถที่จะถอนได้นะคะ เพราะว่ารากเขาอยู่ไกลนะคะ แต่ถ้าปกติหญ้ากอใหญ่ๆอยู่ข้างในก็อย่าถอนนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ห้ามถอนนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะเสียหายนะคะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวรากจะเสียหาย อย่าทำตามนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ หว่านนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราในดินนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศชื้น มันร้อนอบอ้าวนะคะ มันเหมาะกับที่ว่าเชื้อราเขาขยายตัวในดิน เราก็เลยต้องป้องกันนะคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ เอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนค่ะ เราก็จะหว่านเข้าไปในทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะเพื่อน หว่านไปเลยนะคะ หว่านเสร็จแล้วเราค่อยเปิดน้ำใส่นะคะทุกคน เพราะช่วงเนี้ยมันฝนตกแล้วอากาศมันร้อนนะคะ ร้อนมันร้อนเป็นอบอ้าว มันเชื้อรามันเดินดี มันร้อนชื้นนะคะ
ไม่เติมนานแล้ว
ก็ไม่ได้เติมนะ ถึงแล้วมั้ง น่าจะถึงแล้วค่ะ เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนนั่นแหละ
เออหรือ2 เดือนแล้วมั้งนะคะ ก็ อย่างน้อยนะคะ ก็ได้เดือนละครั้งก็ดีนะคะ แต่ถ้าต้นน้องสมบูรณ์ก็ดูตามอาการแล้วกันนะคะ แต่เราอย่าขาดอย่าทิ้งนะคะเพื่อนค่ะ ป้องกันเชื้อราในดินนะคะ โรครากเน่าโคนเน่านะคะ ด้วยผงมหัศจรรย์ไตรโคเดอร์มาเลยค่ะ